ส่วนอันนี้ต้องเตือนภัยค่ะ อยากให้คนที่ขับรถทุกคนได้ดูภาพเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นคุณลุงคนหนึ่งค่ะ ขับรถไปด้วย โทรศัพท์ไปด้วย รถไฟมาด้วย ขับข้ามทางรถไฟไปแบบนี้ค่ะ
เนี่ย
เอ้า เฮ้ย เอ้า ไม่เห็นรถไฟแล้วนะอ๋อ เบาเบาเบา โอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ยป้าลอยป้าเปล่า
โอ้
ฮะ ป้าคนแก่เปล่า
โหตายเมื่อกี้น่าถ่ายวิดีโอไว้อะ
โอ้ ป้าไม่เห็นรถ
ลุงไม่เห็นรถเหรอ
โอ้
อันตรายนะคะลุงไฟนี่มันก็ไอ้นี่อยู่ลุงนิดเดียวเอง
โอ้ย
อื้อฮื อ
หัวใจล่วงมาอยู่ตะตุ่มแล้ว
นิดเดียวเลยอะ
นิดเดียวจริงๆอ่ะดูนะ
มาได้ยังไง
รถคันนี้ขับมา คันที่มีกล้องหน้ารถคือเขาถอยให้เลยให้พ้นน่ะภาวนาให้พ้นแล้วรถไฟก็แบบ
อ้ออุ๊ย
นิดเดียว ถามคุณลุงคนที่ขับรถคันที่ข้ามทางรถไฟมาเนี่ยลุงไม่ได้ยินเสียงเหรอ
อา
เพราะว่าคันที่เขามีกล้องหน้ารถเขาก็บีบแตรบีบแตรแบบรัวๆเลย
ใช่
เสียงหวูดรถไฟก็มีนะคะ
อา
คุณลุงบอกคุยโทรศัพท์เพลิน
เพลินไปหน่อย
เพลินไปหน่อยจนมันเกือบจะเอาชีวิตคุณลุงไปแล้วอะค่ะ
ไม่ แล้วไม้กั้นเนี่ยมันมีก็จริงนะ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ไม้กั้นน่ะ มันก็เลื่อนลงมากั้น
อืม
แต่ว่ามันเล็กนิดเดียวอะ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นชัด
เอาจริงๆ
แต่ไอ้ฝั่งขวา ฝั่งนู้นน่ะ
เรียกว่าเกือบจะไม่เห็นก็ว่าได้
คือมันไม่ได้ ล้ำเข้ามาในเลนถนนเลยอะ
ใช่ค่ะ มัน มันมีแค่สามล็อก แดงขาวแดงแล้วจบเลย
สั้นมาก
มันสั้นเกินไปไหม นะคะทีเนี้ยก็ต้องไป
เออ ๆ
ไปตรวจดูด้วยนะ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็บอกนะคะว่าไอ้ไม้กั้นเนี่ยบางทีมันก็ลงมาเอง บางทีมันก็ไม่ลงมาแบบเนี้ย ก็ฝากไปเพิ่มความปลอดภัยแต่ที่สำคัญค่ะ
อืมๆ
คนที่ขับรถนี่แหละต้องเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองมากที่สุดนะคะ
ใช่ ครับ อะ ไปแก้ไขหน่อยนะครับ จุดนี้อยู่ที่โพธารามราชบุรีนะครับ
ค่ะ